ดนตรีคอนเสิร์ตของรามคำแหง Royal Sprite Tri Label บลันดีนะครับวันที่ สิบเจ็ด เวลาบ่ายโมงนะครับที่โรงแรมราชาครับแล้วก็อย่าลืมเป็นเจ้าของโดเรมีฉบับล่าสุดหน้าปกขวัญใจที่คุณชื่นชอบคือคณะชาตรีที่บรรเลงวันนี้นะครับและในนี้จะมีบัตรนะฮะบัตร สุ่มตัวอย่างเลือกดนตรีที่คุณชื่นชอบนะครับหมดเขตวันที่แปดซึ่งเราจะจัดที่โรงแรมราชาในรายการโลกดนตรีสำหรับอาทิตย์หน้าพบกับสันสนีมาในมาดใหม่ของคอนเสิร์ตอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ซูบารุครับและช่วงสุดท้ายของรายการขอขอบพระคุณน้องๆมากๆที่ติดตามรายการของเรานะครับขอให้มีความสุขสนุกสนานมากๆอีกสักครั้งหนึ่งกับชาตรีที่คุณชื่นชอบครับ
ครับ เอาละครับเรากลับมาสู่เสียงเพลงต่อไป ก่อนที่ เราจะพบกับเพลงในช่วงสุดท้ายนะครับขอให้น้องๆที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ที่นี่ด้วย เลิกเป็นเด็กดื้อนะครับปีหน้าขอให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าน้องดื้อครับ
ถ้าน้องดื้อพี่จะดุถ้าน้องสู้พี่จะซ้อมถ้าน้องยอมพี่ก็คงไม่ทำถ้าน้องสนพี่จะสั่งถ้าน้องนั่งพี่จะนอนถ้าน้องงอนพี่ก็คงอ่อนใจ อุตส่าห์เป็นแปลงทำตัวเป็นคนดีไม่น่าที่น้องจะมาดื้อรั้น เรารักกันใช่ไหมเข้าใจหรือยังเอาฟังพี่หน่อยเถิดน้องพี่ไม่ใช่ผู้ชายจุจี้ พี่ไม่ใช่ผู้ชายจุจี้ แต่ที่ทำเช่นนี้หวังดีต่อน้องอย่ามองตาพี่แบบนั้นถ้าน้องเค็มพี่จะจืดถ้าน้องชื่นพี่จะหวานถ้าน้องพานพี่ก็คงทำโทษ ถ้าน้องเศร้าพี่จะปลอบถ้าน้องชอบพี่จะทำถ้าน้องจำพี่ก็คงสบายใจ ถ้าน้องดื้อพี่จะดุถ้าน้องสู้พี่จะซ้อมถ้าน้องยอมพี่ก็คงไม่ทำถ้าน้องสนพี่จะสั่งถ้าน้องนั่งพี่จะนอนถ้าน้องงอนพี่ก็คงอ่อนใจ สาเป็นแปลงทำตัวเป็นคนดีไม่น่าที่น้องจะมาดื้อรั้น เรารักกันใช่ไหมเข้าใจหรือยังก็ฟังยุ่นหน่อยเถิดน้อง ยุ่นไม่ใช่ผู้ชายจูจี้ ยุ่นไม่ใช่ผู้ชายจูจี้ แต่ที่ทำเช่นนี้หวังดีต่อน้องอย่ามองตายุ่นแบบนั้นถ้าน้องเค็มพี่จะจืดถ้าน้องชื่นพี่จะหวานถ้าน้องพานพี่ก็คงทำโทษ ถ้าน้องเศร้าพี่จะปลอบถ้าน้องชอบพี่จะทำถ้าน้องจำพี่ก็คงสบายใจ ครับ ขอบคุณครับ ครับ